คู่หูรีวิวรถ
พบกับรายการคู่หูรีวิวรถ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกเก้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมารีวิวเปรียบเทียบรถแทรกเตอร์ของคูโบต้านะคะ
ค่ะ
ผ่าน YouTube คูโบต้ามหาสารคาม และก็แฟนเพจ Facebook คูโบต้ามหาสารคามนั่นเองนะคะ
แฟนเพจคูโบต้า ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเก้กับแก้วนะคะ จะมาเปรียบเทียบระหว่างรถแทรกเตอร์รุ่น M6240 SUH และก็
รุ่น M7040 ค่ะ
ส่วนจะเป็นยังไงนั้นมีความแตกต่างกันยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยไปเลยดีกว่าค่ะ
เย้
ค่ะสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ M6240 SUH นะคะจะมีขนาด 62 แรงม้านั่นเองค่ะ
ส่วนรุ่น M7040 นะคะ มีขนาด 68 แรงม้าค่ะ
ค่ะสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ M6240 SUH นะคะจะเห็นได้ว่ามีนามสกุลว่า SUH นั่นเอง ซึ่ง SU นะคะจะแปลว่าสามารถนะคะทำงานได้หลากหลายนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมาเปรียบเทียบกับ M7040 โดยปกติ M7040 จะมีอยู่ 2 รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น M7040 ธรรมดาแล้วก็ M7040 SU นั่นเอง แต่วันนี้เราเอามาเปรียบเทียบนะคะ 2 รุ่นนี้ ซึ่งจะมาบอกทางลูกค้านะคะว่า SUH นี่คืออะไร จะเห็นได้ว่ามี S เข้ามานะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะของ M6240 นั่นเอง ซึ่งแปลว่า Hydraulic Shuttle นั่นเองนะคะ Hydraulic Shuttle คืออะไรก็คือเป็นระบบเปลี่ยนทิศทางนะคะ เดินหน้าถอยหลังโดยที่ลูกค้าไม่ต้องหยุดรถเลย แต่ว่ารุ่นนี้นะคะทำขึ้นมาพิเศษนั่นเองก็คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเดินหน้าถอยหลังโดยที่ไม่ต้องหยุดรถได้เลยค่ะ
ส่วนรุ่น M7040 จะเป็นระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทาง เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถแบบ Synchro Shuttle นะคะ แต่ความต่างคือลูกค้าต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด M6240 SUH นะคะจะเห็นได้ว่ามีแผ่นกั้นกันความร้อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไปถูกหน้าผู้ขับขี่นะคะ ก็คือกันความร้อนจากเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้ไปขึ้นสู่กับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ
ค่ะ ส่วนรุ่น M7040 นะคะ จะไม่มีแผ่นกั้นกันความร้อนค่ะ
ค่ะสำหรับถัดมาข้างหลังนะคะของรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด M6240 SUH นะคะจะเห็นได้ว่าจะมีนะคะ ตัวเลื่อนนะคะสีเหลืองๆนี้นะคะ นั่นก็คือเรียกว่า PTO นะคะ แต่จุดเด่นของ PTO ของรุ่นใหม่ล่าสุดจะมีถึง 2 ระดับเลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น 540 และก็ 150 รอบต่อนาทีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ส่วนรุ่น M7040 นะคะ จะไม่มีที่ปรับรอบ PTO นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้มีแค่ 1 ระบบค่ะ นั่นก็คือ 540 รอบต่อนาทีค่ะ
ค่ะสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ M6240 SUH ของเรานะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่าจุดเด่นนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ จะมีไฟส่องสว่างแบบ LED อยู่บนโครงหลังคาของรถแทรกเตอร์นะคะ อยู่ฝั่งขวามือนั่นเอง ถ้าไปเปรียบเทียบกับรถแทรกเตอร์รุ่น M7040 เป็นยังไงคะน้องแก้ว
ค่ะ พี่เก้ส่วนรุ่น M7040 นะคะ ไม่มีไฟ LED จ้า
ค่ะสำหรับการรีวิวการเปรียบเทียบรถแทรกเตอร์นะคะว่าความแตกต่างระหว่าง M6240 SUH และก็
M7040 ค่ะ
ค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น M6240 SUH รุ่นใหม่ล่าสุดและก็
M7040 ค่ะ
ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆของรถแทรกเตอร์ทั้ง2รุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
ชอบรุ่นไหนนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยซึ่งคูโบต้ามหาสารคามของเรานะคะมีทั้งหมด5สาขามีอะไรบ้างคะน้องแก้ว
มีสาขาพยัคฆ์ค่ะ สาขาวาปี สาขาโกสุมบ้านแพงนะคะ แล้วก็สาขาเชียงยืน แล้วก็อำเภอเมืองของเราค่ะ
ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะสามารถแวะเข้าไปสอบถามพี่ๆทีมขายได้เลยทั้ง5สาขานะคะพี่ๆทีมขายคอยต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเข้ามานะคะน้องแก้วสามารถสอบถามผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสามารถติดต่อสอบถามก่อนได้เลยก่อนที่เราจะเข้ามาสอบถามนะคะหรืออีกช่องทางนะคะผ่านทาง YouTube คูโบต้ามหาสารคามนะคะและก็
ค่ะ แฟนเพจคูโบต้ามหาสารคามค่ะ
และสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะน้องแก้ว M6240 SUH จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 872,000 บาทค่ะ และก็ส่วนรุ่น M7040 นะคะ จะอยู่ที่ราคา 935,000 บาทค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างราคานะคะก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะคะว่าชอบแบบไหนถนัดแบบไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะไปใช้ในงานไร่งานนาหรือว่า
งานดันดินนะคะ
พืชอื่นๆนะคะก็คือ เลือกได้เลยนะคะสำหรับ2รุ่นนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะการรีวิวความแตกต่างนะคะระหว่างรถแทรกเตอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
M6240 SUH และก็
รุ่น M7040 ค่ะ
ค่ะของรายการ
คู่
คู่หูรีวิวรถก็จะจบลงเพียงเท่านี้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คูโบต้ามหาสารคาม
คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน